ไม่ไป
ไม่ได้ค่ะป้า
ลูกฉันเขาบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการที่นี่อะ
ที่นี่ไม่มีผู้จัดการชื่อนัทนะคะป้าถ้าไปไม่ออกไปหนูจะเรียกรปภมาแล้วนะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณป้าต้องการพบใครเหรอคะ
ผู้จัดการที่ชื่อนัทเนี่ยลูกฉันเอง
ผู้จัดการที่ชื่อนัท พนักงานเรามีแค่คนเดียวเองนะคะ อ๋อ เดี๋ยวฉันไปตามให้นะคะ อ้าว ไงผู้จัดการนัท
ผู้จัดการมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ตามฉันไปที่ออฟฟิศ
ผู้จัดการครับผมขอโทษนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจอะครับคือผมมีความจำเป็นต้องโกหกแม่ครับแม่ครับตอนนี้นัดได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแล้วนะครับมีลูกน้องเป็น10 คนเลย
อืม
อีกไม่ถึงปีอะเดี๋ยวนัดจะรับแม่ไปอยู่ด้วยนะครับ
แม่นึกแล้วเชียวว่าลูกแม่เก่ง
ถึงเวลานั้นน่ะคนจะอิจฉาแม่ทั้งหมู่บ้านเลย
อืม
นั้นเดี๋ยวรอแม่หายป่วยนัดจะรับแม่ไปอยู่ด้วยนะ
ผู้จัดการก็ต้องไม่รู้ผู้จัดการสิ อ่ะ เอานี่ไปใส่ นี่สิค่อยบอกกับผู้จัดการหน่อย ออฟฟิศเนี่ยฉันยืมให้เธอก็แล้วกัน รีบไปตามแม่เข้ามาสิ
แล้วผู้จัดการล่ะครับ
เป็นผู้ช่วยเธอสักแป๊บนึงก็แล้วกัน
ขอบคุณนะครับผู้จัดการ แม่ยังไม่หายดีเลยมาที่นี่ทำไม
ก็ไม่เป็นไรแม่คิดถึงลูกน่ะเห็นทำงานเหนื่อยก็เลยซื้อขนมมาฝาก
ขอบคุณนะครับ
เออแล้วนั่นคือเออ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยของผู้จัดการนัดค่ะ
โอ้ยลูกแม่เก่งจังเลยแล้วดูสิมีผู้ช่วยสวยขนาดนั้นน่ะ <laughs> ถ้าหมู่บ้านเรารู้นะคงจะภูมิใจน่าดูเลยดังไปทั้งหมู่บ้านเลยอะลูก
งั้นวันนี้แม่กลับไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเลิกงานนะเดี๋ยวนัดพาไปหาอะไรอร่อยกินโอเค ผู้จัดการครับขอบคุณมากนะครับที่ช่วยแสดงละครบทนี้ให้แม่ดูครับต่อไปผมจะขยันทำงานเป็นการตอบแทนผู้จัดการนะครับ
อืม มีความรักอย่างหนึ่งที่เรียกว่าคำโกหกด้วยความปรารถนาดี ฉันเข้าใจ เออ เดือนหน้ามีโควต้าเรื่องตำแหน่ง พยายามเข้าล่ะ ฉันเอาใจช่วย สู้ๆ